ใส่ฟิลเตอร์มันก็เลย ขอบคุณค่ะ
วันใดที่เหนื่อยล้าอย่าลืมพักผ่อนและเอนกายเหนื่อยจากภารกิจที่ฉันยังกลับไม่ได้ฉันรับรู้ถึงการอยู่คนเดียวไม่ใช่ อดกลั้นและอดทนให้ได้เชื่อว่าโลกนั้นกว้างใหญ่ฉันเชื่อ
โอ้โห ให้เยอะมาก
ความรักไม่มีคำตอบไม่มีเหตุผลทางฟิสิกส์
ก็ง่วงก็ทำตั้งแต่ 6 โมงเย็นเมื่อวานนะจนถึงตอนเนี้ย
มีแค่ สูตรฉันจะรอและ
แต่เดี๋ยว8 โมงก็กลับแล้ว เจ็บคอกินเหล้ามาก ไม่ใช่ครูค่ะ
ผมมีหนึ่งชีวิตและหนึ่งในภารกิจแบกไว้บนบ่ามีอาจและทิ้งในสิ่งสำคัญประดับเอาไว้ด้วยเหรียญผู้กล้าถึงแม้จะไกลมากและถึงว่าฉันจะไกลบ้างไม่สนว่าใครสร้างให้จำเอาไว้ว่าเสียสละเพื่อใครบ้าง Start the engine 3 2และจุดระเบิด